넌 지금 못 지금 것 같은 기분이야. Lose it or spend it. Yeah. Bring it down, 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 moving it along. 머린 서로 가끔 내가 세려. You know, no, no, what's my pocket? 내 주머니 속에 내게 못해 느낌. So watch me tripping.
สนุกกันไหมครับทุกคน
สนุกกันไหมครับ
นึกว่าจะพี่เบไก่ ไก่
อ๋อ เป็นไง
ฮะ เป็นยังไงทุกคน
ไม่จะบอก อ๋อ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับข้างหน้าดีกว่าทุกคนจะได้เห็น
โอเคครับเดี๋ยวขอไปที่ main stage แป๊บนึงนะครับ ถ้าใครชอบขอเสียงเฟให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
เป็นไงครับทุกคนพวกเราเจน2พอจะเป็น
แหวนใครจ้า
เอา แกก็ช็อต feel เกิน
อันนี้นะครับ
เดี๋ยว
ใครเหมือนใครอ่ะ ของพักมือตาม
น่าจะแหวนตั้งแต่อีกคน
เป็นไงครับพวกเราพอจะเป็นบอยแบนด์ได้อยู่ไหมครับ จริงๆพวกเราถามคำถามนี้มาตั้งแต่ คอนเสิร์ตแรกๆที่พวกเราได้ขึ้นมาเต้นกันเลยครับว่าเราพอจะเป็นไอดอลหรือพอจะ เป็นบอยแบนด์ได้ไหมซึ่ง นับตั้งแต่วันนั้นได้ไหมนะครับ
ครับผม
ในวันนี้เราก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนวันนี้ได้เต้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็น
ก็
moment ที่น่าคิดถึงมากๆเลย
เราก็อยากจะบอกว่าเป็นโชว์ที่เราซ้อมกันหนักมาก จริงๆครับผมคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะที่แบบว่า
ใช่
DMD ปีแรกปะ เรา
ใช่ DMDLAND
ใช่
จี
โอเค โอเคครับ ฮะ
ฮะ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
อ๋อ
ลืมแล้ว
อ่ะ
อ่า
เอาอยากเต้นโชว์หรือเปล่า
อ่ะ
อ่า
อ่ะต่อไป
ครับผม
ให้ยินพูดเลยสักหน่อย
อ่ะกินน้ำก่อนเร็วเอาไป
<laughs>
อ่ะ
คือ
โอเคยากละ
จริงๆเนี่ยก็เป็นบอยแบนด์ก็เป็นความฝันอีกหนึ่งความฝันของผมที่อยากทำในอนาคตครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่า ได้มาเล่นในเวทีที่ ใหญ่แบบนี้ครั้งแรกด้วย แล้วก็ไม่รู้จะมีโอกาสครั้งไหนอีกที่จะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ผมก็ทำเต็มที่แล้วทุกคนก็ตั้งใจกับ DMD Land 2 แห่งนี้มากๆครับ
บอกเลยว่าสองเพลงที่เราเพิ่งเล่นไป พวกเราซ้อมกันหนักมากๆ ใช่คือเราตรงลงตารางซ้อมแบบหนักมากๆ คือใครมีคิวว่างคือต้องไปซ้อมแบบทุกคนเลย
ใช่ครับ
ก็
หรือถ้าแบบใครมีเวลาว่างก็จะแบบพยายามนัดคุณครูมาซ้อมกันเพิ่มด้วยเพราะเราแบบอยากทำออกมาให้แบบสนุกที่สุดเนาะ
เรียกว่า มีเวลาตั้งแต่เช้าซ้อมตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืน
ใช่แล้วแต่นี่จะบอกว่า
โอ้โห
พี่จะพูดก็ลืมเอาไมค์มาไม่แต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะพี่เป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องร้องเรื่องเต้นเลย แต่ว่ารู้สึกว่า เออสักครั้งเนาะสักอีกสักสองครั้งครั้งที่สองนะ
ทำได้
ไม่
แล้วหลายครั้ง
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ก็แบบดีเนาะทำให้เราได้พัฒนาตัวเองเนาะทั้งการร้องการเต้นแล้วก็ได้มาโชว์ให้ทุกคนเห็นด้วยว่าเราเหมือนกับได้เรียนรู้การเต้นการร้องมาอย่างเงี้ยครับ
จริงครับเพราะนัทเองก็เห็นด้วยกับพี่เนทมากๆเพราะว่าตัวนัทเองก็เริ่มมาจากการที่ไม่มีทักษะการเต้นอะไรเลยขยับไม่ได้เลยเหมือนกันครับ แต่ว่า ผมก็ตั้งใจมากๆ แล้วก็แบบ พยายามจะพัฒนาตัวเองที่อยากจะ perform ให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ วันนี้ก็ ก้าวมาอีกนิดนึงค่ะ
เก่งแล้ว
เก่งแล้วจะบอกว่านี่ เห็นน้องนัทขยับตอนแรงแรงของคุณมูลใช่ไหมเฮ้ยเก่งมากเลยนะมันความพยายามของน้อง
ผมเห็นตั้งแต่ซ้อมแล้ว
ใช่น้องนัท ไปไหนน้องเดี๋ยวนี่คือน้องนัทเต้นหรือทำอะไรเขาของ
จริงๆอ๋อคือสมมติว่าคนอื่นซ้อมเพลงอื่นอยู่น่าจะไปใส่หูฟังเต้นอยู่คนเดียว
เขามีสมาธิมากแบบตั้งใจมากแบบทุกคนเต้นซ้อมๆอยู่ใส่ฟัง
แล้วยังไงนะฟังโป้งปุ้งปุ้ง
มันคือว่าเราเต้น
น่าจะคูณไป
เฮ้ยแต่เราอยากจะบอกก่อนนะคือเราไม่ได้มีแค่สองเพลง
ใช่ครับแล้วยังมีอีกหนึ่งเพลงที่จะมา
เพลง
เซอร์ไพรส์ทุกคนแต่ว่าเพลงนี้บอกเลยว่าอ่ะก่อนจะไปโชว์ทุกคนเหนื่อยกันหรือยังครับ
ไอ้นะเป็นบางคนขยับหน้าเหนื่อยแล้วครับ
ยัง
เหนื่อยไหมครับจะบอกว่าอันนี้แค่ครึ่งคอหนึ่ง
โอเคถ้าทุกคนยังไม่เหนื่อย งั้น
เกิดอะไรขึ้น
อะไรกัน
ครับ
อะไรนะ
เอาไม่มี
ตกใจ
ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะรู้จักเพลงต่อไปแน่นอนถ้าใครรู้จักหรือร้องได้ช่วยกันเต้นได้
แล้วก็ดึงเดี๋ยว มาให้กำลังใจกันก่อนไหนๆก็ได้กลับมาเต้น
วันไหน ขอคิวไปเที่ยวด้วยกันได้ไหม
เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวดิ
มาก่อนเดินเลยเราจะเกก่อนครับ
ขอถอดก่อนเดี๋ยวค่อยๆมันไปได้ที่
โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย ขนาดนี้เรียกว่าได้นะ
มันน่าน่ำอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ไม่ต่างกันเลยเนี่ย
ไม่ทุกคนชอบเรียกยิมว่าอ้วงใช่ไหม
ช่วยดิ
โอ้ย
หมัดเขี้ยว
มา
ครับผมรับรองว่าเพลงต่อไปเนี่ย เจนหนึ่งจะต้อง หนาวแน่นอนครับ
โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ
ขอแสงเบียร์แป๊บนึงหลุด เต้นแรง
อะไร
โอเค
또 모르지 내 마음이 전해지처럼 바뀌지 난 나조차 다 알 수 없으니 이게 뭐가 중요하니 지금 내게 어차피 꿈꿔줘밖에 중요한 거지. 아마 꿈만 같겠지만 그냥 꿈이 아니야. 설명할 수 없는 이건 사랑인 거야.
내가 말한 걱정 따위 의심하지마. 그냥 좋다는 게 아니야. What I like.
You and I is more than life.
You and I is more than life. Out time, out time, yeah, yeah, yeah. ติดลม
เราต้องไปกันแล้วครับทุกคน
ครับผม
ครับผม
มาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ติดใจ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย